สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารวมเบอร์โทรศัพท์ที่มันซ้ำๆกัน อันนี้มันมีฟังก์ชันนี้ให้ทำในเครื่อง vivo อันนี้เราอยู่ใน vivo Z7x จะเห็นเบอร์ที่ซ้ำบางทีเราเมมไปแล้วเมมเพิ่มเมมอะไรอย่างเงี้ยเรา อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่ามันมีอะไรก็มันมีซ้ำไหมถ้ามีซ้ำเราจะรวมมันรวมยังไง ไปก็ไปเช็คได้จากในโทรศัพท์ตรงนี้นี่เข้าไปในโทรศัพท์หลังจากนั้นเราก็ไปกดจุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้กดลงไปในจุด3จุดเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่ารายชื่อกดไปในการตั้งค่ารายชื่อ แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างสุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนนะเสร็จแล้วเราก็มาเลือกกดคำว่านี่ผสานรายชื่อเขาเรียกตัวเองผสานรายชื่อที่ซ้ำกันกดลงไป เราก็จะเห็นรายชื่อที่ซ้ำกันมันจะมีแบบเนี้ย จะสังเกตเห็นว่าถ้าอย่างนี้เนี่ย มันอยู่ในซิมนะอยู่ในซิมก็ไม่ต้องไปประสานมันก็ได้มั้งโอ้เราไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ตั้งค่าให้มันแสดงในซิมอยู่แล้ว มันก็ไม่ได้จำเป็นมั้งพี่ <laughs> ไม่จำเป็น หลายหลายอันมันอยู่ในซิมทั้งนั้นน่ะเช็คบิลเซอะไรเงี้ยนะ ช่างมันเถอะ เราเอาที่มันเป็นอันนี้เราเมมไว้ ในอีเมลนะมันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือเป็นตัว G เนาะGoogle อะไรเงี้ยเราก็จะทำการรวมมันโดยการติ๊กถูกตรงนี้นี่ติ๊กถูกจึ๊กขึ้นไป แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเห็นคำว่านี่ผสานอยู่ตรงนี้นี่กดคำว่าผสานจึ๊ก มันจะให้ทำอะไร มันก็จะรวมรายชื่อ เดี๋ยวนะพี่นะ พี่แม่ผมแก้ไขชื่ออะไรสักหน่อยเหรอ <laughs> แล้วรวมแล้วมันเป็นชื่ออะไรล่ะอะไรอย่างเงี้ยช่างมันเถอะมันภาษาแล้วไม่มันก็คงจะเป็นชื่อหนึ่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดูสิ เมื่อกี้มันกกนะตรงนี้แหละอ่ะมาตัวกองมันจะหายไปมั้งโอเค อ้าวก็เป็นการรวมรายชื่อหรือรวมเบอร์โทรศัพท์ที่มันซ้ำกันที่เราเมมซ้ำกันในเครื่องให้มันเป็นชื่อเดียวกันเป็นอันเดียวกันไปจะได้ไม่งงเวลาใช้งานว่ามันอะไรมันจะหลายชื่อเลยนักหนาอะไรเงี้ยเมมไปเยอะแยะเมมซ้ำเมม <laughs> มันก็มีบ้างเนาะเมมซ้ำเมมอะไรไปอะไรเงี้ยอันนี้ทดสอบให้ดูว่ามันสามารถรวมได้นะอะไรเงี้ยเอามาฝากกันประมาณนี้แหละในเครื่อง vivo เครื่องวันพัดไม่เห็นฟังก์ชันนี้นะในยี่ห้ออื่นคือคุณก็ดูแล้วกันในเครื่องคุณมันมีไหมฟังก์ชันเนี้ย ถ้าไม่มีฟังก์ชันนี้ก็ลองไปเล่นดูอะไรถ้าคุณมันเป็นมาเพราะคุณเมมเบอร์โทรศัพท์ซ้ำมันก็จะได้ เอามารวมกันซะ ก็จะได้ไม่ต้องไปมีหลายๆชื่อเกินความจำเป็นจนเกินไปเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ